สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงเที่ยงของมื้อวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคมค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาอ่า เอฟ ซี หลายท่านหลายคนนะคะก็ถามหาแนวทางของครูจันทรนะคะมื้อนี้ ปูเราก็มีแนวทางของครูจันทรมาฝากครูจันทรเราบอกเป็นโตเม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเจริญพรเด้อพวกเรารวยที่เข้าคนรวยเจ้าเนี่ยของเราลาดพุทธสารา
ค่ะปู่ กราบนมัสการปู่ค่ะ
เรื่องครับตัวเสียน้ำ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องตั้ง
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งแล้วรวย อันถามปู่นี่เด้อครูจันทรเพิ่นมาว่าตัวใดงวดนี้ว่าซั่นว่าค่ะปู่
เออมันขึ้นแล้ว
ค่ะ
มัน ก็บอกขึ้น
ค่ะ
ก็
ค่ะปู่
มันดี มันลองลองว่ากระซิบบอกเป็นตัวได้เลย
ค่ะ
หาเนี่ยตัวได้เนาะมันกระซิบ
ค่ะ
กระซิบเตะหูในความฝันกระซิบเตะหู
ค่ะ
ว่า สาม ว่า อ่าสามวางสิละ
ห้าสามบ่ติครับปู่
หาวางสิละ
อะไรนะคะปู่คะ
สามหรือสามหาวางสิละ
โอ้หะกระซิบว่าห้าสามหรือว่าสามห้านี่บ่ติครับปู่
เออ
ค่ะ
มันเขา เรื่องเขาเจ้าเขาเนี้ยอะไรเนี่ยมัน เพราะว่า เป็นเป็นเขาปลายนะ
ค่ะ
ได้เสียเสียไว้เสียไว้เสมอขึ้น
โอ้เพิ่นเอามาให้บ่ครับปู่ชาวบ้านเพิ่นเอามาให้บ่ครับปู่
เออมันไปบินบาตจังซี่แล้วเพิ่นก็ เอาให้บ่ละถุงบ่หยังไปหั่นแล้ว
อืมไข่ตัวละค่ะปู่โอ้เพิ่นได้ข้าวใหม่เนาะค่ะปู่
เออ ไปเอาดิเอาเอา
ค่ะ
เลย โอ้โห ลองลองลองต้ม ลองต้มมึงว่าละมันนั่นมันนั่นต้มแล้วมันนั่น
มันแล้วสิค่ะปู่
มันเหนียวไง
โอ้มันเหนียว
ติดหม้อเหนียว
ค่ะ
เออเป็นบัก อันแช่น้ำหนึ่งเอายังไงเนี่ย
เออโอ้อันเป็นเหนียวๆเป็นตาเฮ็ดขนมหวานดีเนาะค่ะปู่
เออมึงเอาขวดนะเออ
ค่ะปู่
แล้วก็เพิ่นก็ฝันเกินฝันว่า เรามาซ้ำที่หู
ค่ะ
มาซ้ำที่หูมา สาม
ค่ะ
ห้าห้าสามที่แหละนะว่าง
ค่ะ
เรื่องวัน สามสามห้าเราก็ต้องบอกตัวเดียว
อืม ค่ะ
อืม ต้องบอกตัวเดียวแต่ว่าห้องคือคือจะเรื่องอะ
ค่ะปู่
สาม ก็คือขึ้นจังน้อยก็หา หาสี่สามหาหาสามหาสี่ไปเสียละ
โอ้ห้าสามห้าสี่เนาะค่ะปู่
เออคือขึ้นตัวลงพี่ผมคนบอกขึ้นไหม
ค่ะปู่
จังน้อย มันบอกเป็นตัวเลย
จ้า
ขึ้น
ค่ะ
มันก็ มันก็อัน เอามาอัน เอามาใส่มันก็เอามาใส่
โอ้ โอ้ยหนึ่งอย่างดีให้หมาเลยเนาะค่ะปู่
เออ เออหนึ่งไอ้หมานี่
ค่ะ
ต้มต้มแล้วมันเปียมันมันมันอันเหนียวโพดเนาะ
มันเหนียวติดหม้อแล้วว่าติค่ะปู่
เวลาเขาตักใส่สิตักใส่เอาเอาเอาใส่กระปุกสิมันเป็นก้อนเหนียวตึงตึงไหมมัน มันบ่ละลายน้ำ
เออ ค่ะปู่
ถึงเลยก็เล่นหนึ่งเอาดิ
ค่ะ
แล้วหนึ่งก็ยังเหนียวอยู่เด้เข้าไป
ค่ะ เขาไหม
เข้าไปดึงเข้าไปเนี่ย
เออชาวบ้านเพิ่นก็ดีนะคะปู่เพิ่นเอาให้ปู่เนาะค่ะปู่
เออเจ้าก็ให้สองถุง
อืม ค่ะ
แล้วก็นี่นะก็ฝันแต่ว่า เด็กเออ เขาจะเอา เงินนั้น อันนั้นไม่เห็นเอาว่าล่ะ
เงินใดค่ะปู่
เงินนั้นเป็นหู้เหรอ
โอ้เอาอยู่ค่ะปู่คะ
เงินสตางค์เท่านี้ไปถ่ายรูป
จ้า
เพราะว่าเราข้ามมาแล้วนี่ถ่ายรูปเยอะ
จ้าปู่
ถ่ายรูปส่งมาให้ตี เขียนเอาจ้ะ
ค่ะปู่
สาม เอิ้นห้าห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดสวัสดีค่ะปู่
เออครับ กับหาหนึ่ง
ห้าสามเจ็ดกับห้าหนึ่งค่ะ
เออ แล้วอันผู้ไปเฮ็ดอัน น้ำมนต์ให้โยมอยู่ในบ้านไปต่ออยู่ให้เขาเจ้าแม่เขาเจ้าไปพาสมองเขาเจ้าเลย ยังยังยังบ่ได้ว่าบ่ได้นะเลยไปต่ออยู่ให้เพิ่น ต่อหลายคนเนาะอยู่อยู่ยืนเด้ขึ้นมาเด้
ค่ะ
ต่อมาหลายคนเนาะต่อต่อก็มีแต่สวดอิติปิโสนี่ล่ะ
เออค่ะ
ต่อ อิติปิโสต่ออยู่ให้เพิ่น
จ้า
อิติปิโสร้อยแปด
ค่ะปู่
เออเลยมือที่สามมือเลยเฮ็ดน้ำมนต์ เอ้ยเพิ่นดาบเพิ่นหยัง
ค่ะ
ได้ศูนย์สามไหม
อ่า อันนี้คันเอ็ดเพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อนนะครับปู่
ไปเฮ็ดน้ำมนต์เฮ็ดน้ำมนต์
โอ้ขันน้ำมนต์นะคะ
เออน้ำมนต์เขาเจ้าอยู่อยู่ตั้งบ้านหนองย่างพุ่นน่ะแต่หลายมื้อแล้วเด้
ค่ะ
เจ้านี่ละตัวงวดนี้ละ
ขันน้ำมนต์ได้ตัวใดนะคะปู่
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
เออก็อันเลขเงินสตางค์นี้ได้ ห้า สามเจ็ดกับหาหนึ่ง
ค่ะปู่
เออเดี๋ยวสุดท้ายให้
ค่ะ
โอ้ล่มล่มล่มใบไม้กำลังล้นไหล
โอ้ล่มสวัสดีค่ะ
เออล่มหมดเลยใบไม้นี่ล้นนี่บักคานานแน่ล้นเนี่ย
โอ้ทางอุดรบ่ล่มเนี่ยค่ะ บ้านขะหน่อยบ่ล่มนะคะปู่มื้อนี้เงียบๆอยู่นะคะ
นี่ล่มนี่แหละ
อืม ค่ะค่ะปู่ เอาล่ะ เอฟ ซี ว่าโอ้ เบิ่งแล้วรวย ถามปู่ให้แน่ว่าซั่น
เสีย
จ้า ถามปู่ให้แน่ครูจันทรละมาตัวใดว่าซั่นเพิ่นว่าผู้นี้เพิ่นถามตลอดเพิ่นถามครูจันทรตลอดนะคะผู้นี้ ค่ะ
แล้วก็บอกคนละนี่ครับ เออเราบอกสามเออหาสามหาสามหาสี่แบบนี้ละ
ค่ะปู่
อืม แล้วไปลูกส่งให้เขา ลงให้โยมคนน้ำ
ค่ะปู่
บาทละ
ค่ะ
เจ้าเงินไม่เห็น
ค่ะ
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้มัน ก็ไปจะได้บินจะได้ที่ ประตรวจขอไฟจมให้ฟัง กันบอกแล้วไอ้สุกๆมันมัน เห็นเราไม่รวยสุขสุขคน มีครับมีหยังไม่ ได้มีท่องละใส่สวย
ค่ะ
ละไอ้สุกๆมันมันก็มี หาสามหาสี่นะ กับเลขกันคนเงินมาเฮ็ด ห้าสามเจ็ดกับหาหนึ่งนะ
ค่ะ
กับเลขน้ำมันตาโดนๆมาละเฮ็ดบ่ได้ถ่ายรูปไว้หรอก งามงามนี่เป็นเลขสามศูนย์ศูนย์สามนี่ละ
ค่ะปู่
เออนะให้ก็สุขความเจริญกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ ผมแล้วรวยเสียผมแล้วรวย channel ผมรวยมรัดพุทธรัตน์แฟนคลับทั่วประเทศเด้อแอดมินก็เดินทางปลอดภัยเจริญพรเด้อ
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
สวัสดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะแนวทาง อ่ามื้อนี้ครูจันทรมาบอกเม็ดเดียวคือหาสามสามหานะคะ ส่วนหาสี่นี่ปูล็อกกันไว้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเงินสตางค์แดงค่ะหาสามเจ็ดหาหนึ่งเลขคณมนศูนย์สามนะคะ พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะจังใดก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะนำไป หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของปู่ในคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะ เอาเอาไว้พ้อกันใหม่กับแบนในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ